เอ้ย SanMinifarm สวัสดีครับพ่อพรคือเก่าครับ เอ้ย อันนี้มากับผู้บ่าวหน่อย เด็กฝึกเลี้ยงวัวทั้งคนทั้งหมาครับนะ หมาหน่อยๆคนกันหน่อยๆ เอ้ย แล้วก็หลานชายไปเอา นินจา แล้วก็นินจาเขา เอ้ยเอา ไปไป หมาหน่อยก็เอามาเมดครับเมื่อนี้มาหมามาสุดตัวนะครับนะทุกตัวเลยแต่ว่าไปตกใส่ปุ๊บ ไปกับแม่เพิ่นเอาซาเล้งมาครับเนี่ยไกลๆเห็นไหมครับ ซาเล้งมานำเอาพวงขางมานำไปไปไป พุ่นห้องอยู่พุ่น เอ้ย เอ้ย อืม เอ้ย เอ้ย บ่ค่อยได้ออกมาเศร้าครับนะ ว่า เอ่อ เอ้ย ใช่สามเพิ่นพอไปไกลได้แล้วก็เลยออกมาแล้วแล้วก็สิได้ไปไล่ไปกินน้ำหนองใหญ่น้ำครับเนาะ ให้ไปกินน้ำหนองใหญ่น้ำ มานี่เพิ่นก็ได้กินฟางน้ำหมอกแหน่นิ่มๆนะครับแล้วก็หญ้า มีเวลากินหลายกว่าเก่าครับนะปกติปล่อยเกือบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับบางมื้อก็เที่ยงครับนะพุ่น มาครบครบทีมครับนะอ่านหน่อยครับ
นี่นี่มาแล้ว
ครับ มา มามา มานั่งไล่กับนั่ง หล่อน เอ้ยไล่กับหล่อนมา ไล่กับหล่อนเอ้ยมาเร็ว ตื่นนะครับ เอิ้นหมามาเนี่ย ฝุ่นมันตื่นเหรอ ฝุ่นไหมฝุ่นไหม เห็นมันบ่
มาแล้ว
เอ้ย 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 อยู่นี่บ่ได้ครับนะต้องยับไปอีกให้บังสะบัง หามัน มันบ่มากก็ปล่อยไว้ ยังตื่นสนามอยู่ครับหมาหน่อยเดี๋ยวไปน้ำเอานะครับนะอยู่ทงกว้างเห็นอยู่แล้วครับ มากับแม่ครับเพิ่นตื่นอยู่เนาะ เพิ่นตื่นอยู่หันหน้าหนีกล่องเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้หันหน้าใส่กล่องอาจจะเสียงอาจจะขาดๆนี่ให้ เด็กชายอ่านก็ดนแล้วครับนะ ดนแล้วที่ได้ออกมานำเอามาเลี้ยงมือนึงแล้วก็แล่นกลับ ตกใส่ตกใส่หมาหน่อยก็ได้เอ้ย เอาดิ เอ้ย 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 <coughs> ต้องให้พ้นโซนนี้ครับโซนนี้มี ฝูงวัวควายออกมาใหม่คือกันครับนะแล้วก็เพิ่นมักไปทางเก่าเพิ่นเคยเลี้ยง ทางนี้ครับนะเพิ่นมักไปพุ่นล่ะอาจารย์เขาดงเขาหยัง SanMinifarm ก็บ่ได้ออกมาง่ายนะครับนะ ไปเฮ้ย เฮ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลายกับล่อนได้ซื้อแล้วครับนะซื้อตั้งไม้มือนี้เลย ไล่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 ล่อนล่อนล่อน เร็ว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  มาเร็วไล่ล่อนเร็ว ไล่ล่อนไล่ล่อนเร็วเร็ว
มาตีที่เรา
ละลายกับละลายกับเมลอนเร็วเร็ว ลายล่อนลายล่อนมามา เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็ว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  มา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  มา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 
บักอันอันไหม
อ่าเรียบร้อย
มามา
ต้องไล่ไปพ้นนี้ครับนะ นี่ก็โง่เขาก็ไป
กินเขาไหล
เฮ้ย ไปอีกจากงานหนึ่งจักหน่อยครับนะ นั่นก็มีฟางกันละเอ้ย มีหญ้าอยู่นี่ก็ถือว่ามีหญ้านะครับถึงน้ำหมอกมันอ่อนครับนะนี่ ยามเช้านี่คอได้เปรียบของยามเช้าครับ ปล่อยได้เช้านี่เพิ่นได้กินฟางอ่อนๆฟางถึงน้ำหมอกแล้วมันจะนิ่มครับนะนิ่มแล้วก็มีถาดในอากาศนะมั้ง ขาดวา ขาดเอา นะงัวก็อิ่มเร็วครับนะ คุณ ไอ้เอ้ย เอ้ย ไล่เนี่ยไปไล่มาพุ่น ไล่มาทางพี่ลักงานมาทางพี่ เอ้ย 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 ลงขามไปอีกงานหนึ่งสักวันครับเนาะ เพราะยืดเวลาไปยังน้อยครับนะให้เพิ่น อืม อืมหาเพิ่นจะกินน้ำครับ เอ้ย อืม ไป ทั้งเงาทั้งคนทั้งงัวนะ สะดือ อาจจะบวมละตัวนั้น นี่ครับ ถ้าได้จับเบิ่งครับนะสะดือเป็นจังซี่อีกแล้ว นะไอ้ก็หายอยู่แล้วครับนะเพราะว่าช่วงน้อยๆเป็นส่วนหลายเป็นนะครับเพราะว่างูผูนะงู เล็กหน่อยเป็นเกือบทุกตัว แล้วก็เพิ่งก็ค่อยยุบไปเอง ครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่ครับหลังๆนี่อู้ยเต็มแม็กเจอเจอ มันว่างเลย เต็มแม็ก เอ้ย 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 พอแล้ว เฮ้ย กินมาน้ำเอ้ย น้ำไปกินพร้อม อืม พอพอพออย่าไปไกลมันบันออกมา ถอยถอย ให้ไปกินน้ำ ย่างมาอีกหน่อยมันนะ ย่างมาอีกย่างพี่ย่างพี่ หันหน้ามาหน่อยดิ เออถ่ายเป็นหน้าปก ให้เพิ่นเนาะ เพิ่นแล้วไกลๆวะต้องยิ้มเห็นแขว <laughs> โอเคครับแต่ให้อยู่ประมาณนี้ครับเนาะ อยู่ประมาณนี้เพิ่นสิกินน้ำนึงแล้วก็ จะได้อวยไปไกลถ้าบ่ซั่นเพิ่นเข้านี่ก็ถือว่าห่างอยู่ครับนะ ฝูงงัวหลายๆ ก็จะได้ขึ้นไปไกลอยู่จักหน่อยนะอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะประมาณนั้นตัวแรกน้ำก็กินน้ำไป มาหน่อยไปใส่ก็บ่เห็น
ไม่รู้เอ้ยบอกไอ้นั่นจะลงมา
ลงให้มันลงมันหิว
ตาย แต่มันอยู่ไหนกัน
ข้าวครับมื้อนี้ มื้อแรกที่ปล่อยไล่ทุ่งนะครับนะ วันแรกสำหรับการปล่อยไล่ทุ่งครับนะ
ไปเลยไปเลย ป้าพ่อ
มาหน่อยๆเขาหายใส่หน่อยๆก็ลงน้ำเขา ยังมายังมาพี่ พี่มันกินน้ำ
ป้าพ่อ ป้าเป็นเด็ก
อืมเขาทำได้สะ อู้นมาหน่อยเขาอยู่พุ่น
อู้อ๋อ อันโดดน้ำเลยไปจับป้ากิน
อยู่น้ำครับเมื่อย ให้หน่อยลูกกินน้ำนะเขา อยู่โซนนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับนะถือว่าปลอดภัยระยะหนึ่งครับ เอากลับถอยกลับกันครับให้เพิ่นอยู่มากินหญ้านี่มามา มาพี่ถามมาหน่อยจะเข้ากันครับนะ ให้แม่นพามากัน ยืนดักทางพี่ครับไว้เพิ่นขึ้นมานี่ ยืนดักทางพี่จังน้อยกัน นี่ครับตอนนี้ก็ สมโชคครับ พาหมูยางไปกับแม่แดงครับแม่กับลูกนี่เขาค้ากันครับ ยาง ไปตัวที่ครับ หลัดเพิ่นไปลงทุนครับนะ เออให้เพิ่นลงไปนี่ครับอ่ามันจะไปใช้ก็ได้ครับถ้าตะคามขั้นหน้าขั้นนี้ไปนะครับมีโอกาสสูงที่อู้กินสองเลย
พี่มาพี่
งัวแฝดเห็นมันงัวแฝด ลูกสอง น้ำปั้นไปกินนมน้ำ พ่อเพียงเสย เป้ฝึกลูกครับ อาจจะลูกเป้ตัวหนึ่งครับลูกเอ่อ ด่างตัวหนึ่งครับนะแต่ว่าด่างมันน่าจะไปแล้ว ถึกยาเขาแล้วเนาะ เนี่ยไปกินไปหนีมันก็อาจจะอยู่ดีครับเนาะ ครับเอามื้อนี้พบพอกันทำนี้ซะก่อนครับเนาะคุณ ช็อตเด็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ